สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องออกไปเยือนฟูลแลมเริ่มเกมมาไม่นานครับนาทีที่ 14 นั้นเนี่ยบรูโน่ เฟอร์นันด์ครับผ่านบอลให้กับคริสเตียนอีดิเชนครับ เข้าฮอตทำประตูได้แมนยูออกนำไปก่อน 0-1 ครับ ถึงจะนำมาก่อนนะครับแต่แมนยูก็มีรูปแบบเกมที่น่าเบื่อจนกระทั่งต้องรอถึงนาทีที่ 62 ครับ จากจังหวะที่เคนนี่เปิดบอลเรียดเข้าไปในเขตโทษ แมนยูให้กับเดนิสเจมส์ครับได้เข้าฮอตครับ ฟูลแลมนั้นตีเสมอได้ 1-1 ครับแมนยูเริ่มตาสว่างขึ้นอีกครั้งครับจากการส่งกานาโซครับลงช่วยเกมรุกจนนาทีที่ 90+3 ครับกานาโซเองนะครับวิ่งทะลุช่องเข้ามาแล้วยิงทางบอลเข้าเสา2ครับแมนยู 1-2 ครับและจบเกมนี่คือการยิงนาทีที่บาปที่สุดและก็น่าจดจำที่สุดนะครับของแมนยูเองแล้วก็ทางฟูลแลมด้วยนะครับ ชนะได้ก็ดีอยู่หรอกครับแต่ในเรื่องของรูปแบบเกมนะครับยังคงต้องใช้เวลาในการปรับปรุงนะครับเทนฮากเองเนี่ยต้องทำการบ้านให้หนักหน่วง นอกจากแมตช์นี้แล้วนะครับยังมีเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของโรนัลโดนะครับกับเดอะซันที่แมนยูเองยังจัดการกับโรนัลโดนะครับและล่าสุดนะครับสโมสรนั้นมีการปรับเรื่องนี้นะครับโดยที่บอกลากับโรนัลโดอย่างชัดเจนแล้วนะครับ สถานการณ์ของแมนยูในปัจจุบันครับแข่งไปทั้งหมด14 นัดมี 26 แต้มครับรั้งอันดับที่ 5 ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรครับสำหรับตอนนี้เมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อนและเมื่อเราพูดถึงการเสริมตัวของพวกเขาในตลาดนักเตะรอบล่าสุดแล้วนะครับพวกเขาเสริมผู้เล่นอายุน้อยที่กำลังร้อนแรงแล้วก็ผู้เล่นบิ๊กเนมเข้าด้วยราคาสูงทั้งเอนโทนี ลิซานโด มาร์ติเนส คาซิมิโร่นี่ยังอยู่ในจุดที่ไม่ดีพอนะเมื่อเปรียบเทียบกับมูลค่าในตลาดครับแต่ถ้าบอกว่าแมนยูเองนะครับเป็นทีมยิ่งใหญ่นะครับก็ควรเข้าใกล้กับการลุ้นแชมป์มากกว่านี้เอาละครับก็ต้องลุ้นนะว่าแมนยูนั้นนะครับเราจะสามารถผ่านช่วงเวลานี้นะครับไปได้อย่างไรครับ ครับผมนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ